เป็นกล่องล้อลากของ TACTIX นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่น LOAD UP มีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวล่างสุดเนี่ยจะเป็นกล่องตัวใหญ่นะครับ ที่จะมีล้อลากติดอยู่นะครับ แล้วก็เป็นกล่องขนาดกลาง แล้วก็กล่องขนาดเล็กซ้อนกันอยู่นะครับ มือจับตัวนี้นะครับที่ใช้ในการลากเนี่ยสามารถที่จะเอาขึ้นนะครับ แล้วก็เอาลงได้โดยการบีบนะครับ นะครับ ตัวล็อกตัวนี้นะครับที่ก็ตัวมือจับตัวนี้เราสามารถที่จะถอดออกได้ด้วยนะ นี่นะครับเนี่ยถอดออกแบบนี้เลยนะเขาจะมีตัวล็อกอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อขนาดใหญ่นะครับมีความแข็งแรงทนทานนะทั้งสองล้อเลย ด้านบนสุดเป็นกล่องตัวเล็กนะครับล็อกเขานะครับจะเป็นระบบล็อกที่เป็นตัวนะครับ ห่วงเหล็กแบบนี้นะครับ ล็อกได้แน่นนะล็อกได้แน่นนะครับ ขนาดกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เซนนะครับ แล้วก็ความยาวประมาณ ห้าสิบเอ็ด เซนความลึก อยู่ที่ประมาณ สิบ เซนนะครับผมในส่วนของฝากล่องเนี่ยนะครับ มาอย่างแข็งแรงนะตัวนี้นะฝากล่องแล้วก็ซีลยางนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาโดยรอบเลยนะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้เป็นระบบ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ สามารถกันน้ำกันฝนได้สบายนะครับ ระบบการปลดล็อกกล่องนะสามารถทำได้ง่ายเลยนะครับ โดยการที่เรากำที่นี่นะครับสองฝั่งแล้วก็ยกกล่องขึ้น เวลาล็อกเราก็แค่จับกล่องแล้วก็วางลงไปกดเท่านี้เอง เดี๋ยวมาดูกล่องตัวกลางนะครับ กล่องตัวที่สองนะซึ่งตัวนี้จะมีตัวเป็นหูหิ้วแบบนี้นะครับผม เป็นกระบะนะครับที่สามารถใส่อุปกรณ์ได้นะครับสำหรับกล่องตัวกลางนะนะครับจะใส่ด้านซ้ายหรือใส่ด้านขวาก็ได้นะครับ ความกว้างเท่าเดิมนะครับ ความยาวเท่าเดิม ส่วนความลึกของกล่องตัวนี้ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องล้อลากนะครับ ตัวล่างสุดเลยนะครับมีตัวกระบะมาให้สำหรับใส่อุปกรณ์นะครับ กล่องตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะครับ ซึ่งถือว่าลึกเลยใส่เครื่องมือตัวใหญ่ๆ อุปกรณ์ตัวใหญ่ได้อย่างสบายนะครับ ระบบการล็อกแล้วก็ ปลดล็อกถือว่าทำได้ง่ายนะครับ จับแล้วก็วางกดลงไปเลยนี่ เท่านี้เอง การลากกล่องก็ถือว่าทำได้ง่ายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ขรุขระพื้นดินพื้นหญ้านะครับ ผมรวมถึงการขึ้นบันไดเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ไม่ติดขัดเลย นะครับ บันไดเนี่ยสูงขั้นละประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ กรณีที่เราทำกล่องล้มนะครับ มั่นใจได้นะครับว่ากล่องจะไม่หลุดจะออกจากกันนะ เห็นไหมครับ ของด้านในก็จะไม่ตกกระจายออกมา ฉีดเข้าไปได้ทุกที่ทุกทางเลยนะ จะฉีดแรงๆก็ได้นะ ผมลองฉีดให้ดูแล้วเรามาดูกันนะครับว่าด้านในเนี่ย จะมีน้ำเข้าไปหรือเปล่า ขนของรถเราไม่มีที่กันฝนนะครับ ผมเราสามารถที่จะ ใส่เครื่องมือเข้าไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า น้ำฝนเนี่ยจะเข้าไปนะครับ โดนเครื่องมือของเราให้เสียหายนะครับ นี่ไม่มีน้ำเข้าไปเลยนะครับ ครับ นี่ ไม่มีน้ำเข้าไปเลยนะครับ ภาพรวมของกล่องล้อลากของ TACTIX รุ่น LOAD UP นะครับผมจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ เช่น แขวนกระบะบริเวณด้านข้าง หรืออะไรพวกนี้นะ อุปกรณ์เสริมที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ หรือว่าที่แขวน